ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฮดรอลิกครับ แอร์หนาวนะครับคันนี้ แต่ลูกตุ้มหลังต้องไปทำนะครับ เพราะว่าซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ลูกตุ้มหลังต้องไปหาตรงรุ่นของมันใส่ อันนี้ขับได้ครับ แต่อาจจะกระเด้งหน่อย ดูนะครับ ไฮดรอลิก ยกหน้าลงก่อนต่ำหน่อย ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ หลังลงนะครับ เอาอีก อันนี้ ให้ลงสุดเออ นี่ service อันนี้หน้าลง นี่ลงหน้าครับ ยก อันนี้ service เนาะ ยกให้สูง ยกสูงเลยนะครับ โด่งเลย แล้วก็ ตรงกลาง เวลาขับเนาะ ลงแล้วนะครับ ลงตาม หน้าลง รถขับดีนะครับ ไปเก็บนิดหน่อย แต่แอร์เออเย็นเจี๊ยบสองระบบ ประหยัดมาก แอล พี จี แต่ในเล่มน่าจะยกเลิกแล้วนะครับ มีไฟตรงนี้ไม่มีอันนึงแต่ว่าไฟเปิดติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมด เบาะยังโอเคอยู่นะครับ สภาพ คันนี้เครื่องเสียงดีครับ บลูทูธบลูทูธได้หมด